โจทย์มาครับ ดู1 2 3 4 5ไปพอเลี้ยง เริ่มครับ ถอยไปหน่อยนะเลี้ยงถอยไปหน่อยนะ เลี้ยงถอยไปหน่อยนะจำได้หรือเปล่า เอาช่วยกันช่วยกันเลี้ยงตั้งขึ้นมาดีๆไม่งั้นเราเปิดภาพนั้นคาไว้ให้น้องๆดูไหม นี่มันคือภาพอะไรมันคือภาพอะไรเร็ว ดูขาดูขาก่อนขาก่อนหาขาให้เจอก่อน เอาขามาวางไว้ มุมขอบมันคืออะไรมันคือไก่มันคือไก่ เร็ว จัดมาสิจัดมาสิ พีพีอ่ะห้ามแอบดูนะพีพี ลักษณะเหมือนเราอยากตอบไม่ได้นะ <laughs> โอ้โหเอา เร็วเร็ว PROXIE คุณจะช้าไม่ได้นะคุณจะช้าไม่ได้นะ เพื่อที่จะปลดล็อกนะ อันแรกของเรานะครับคือการปลดล็อกดิวส่วนลดสูงสุดถึง 60% ไปเลยนะฮะเพราะนั้นต้องทำให้ได้ทั้ง3ภาพ3ข้อ <laughs> แล้ว ตายแล้วเร็วๆ PROXIE คุณดูหน่อยอันกลางมันไม่ใช่นะเนี่ย ให้ตายเถอะ ปัดโท อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่นะ เดี๋ยว ข้างล่างมันก็ไม่ใช่หมดเลยนะคุณ ข้างล่างอันนี้ก็ไม่ใช่นะ มันคือไก่นะมันคือไก่คุณหาไก่ลงมาเอาไก่ลงมาไก่ทอดเอาลงมาอันใหญ่อะ ให้ตายเถอะให้ตายเถอะวันนี้จะปลดล็อกได้หรือเปล่าเนี่ยPROXIE คุณต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ผมว่าเรียงยากกว่าตอบแล้วเนี่ยตอนนี้ <laughs> เอาแล้วสิเอาแล้วสิ ได้ไหม ได้ไหม พี่ คุณอยากตอบเลยไหม <laughs> ได้ยังได้ยัง โอเค
อ่า
โอ้โห ครบไหมเสียบเข้าไป ผิดอันไม่ใช่มันต้องหากล่องแก๊ปเอ็กเพรส แก๊ปเอ็กเพรสอยู่ไหน โอ้โห สุดยอดอ่ะ พีพีครับ
ครับผม
ดูได้เลยครับ
นี่คือ
เก่งมากชอบในความแบบ support ว่าไงครับพีพีครับ
Grab ครับ Tenversary นะครับผมมี Grab ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้นะครับ
ถูกต้อง พีพีคุณใช้เวลาตอบนานมากเลย
ตอบนานจริงๆพี่ต้องขอโทษจริงๆ
ครับผม พีพีเปิดไข่อยู่ นี่ได้แล้วคนแรกคือเก่งมาก
ชื่อเก่งมาก
เก่งมากชอบ เฮ้ยแจม
พี่แจม
แจ้ง
โอ้แล้วยืนอยู่ตำแหน่งนั้นอยู่แล้วด้วยโอเค
ครับ
อ่ะคนต่อไปล่ะทีนี้ต้องเลือกแล้วคุณจับได้ฟิล์มอีกนี่เขาไม่ต้องสลับที่แล้วนะถ้าคุณจับได้แบบนั้นนี่คุณเป็นหมอดูแล้วนะ
ไบร์ทครับ
พี่ไบร์ทครับ
พี่ไบร์ทโอเค แล้วก็คนท้ายไม่ต้องจับคือน้องฟิล์มนะฮะเพราะนั้นครับเดี๋ยวเราขยายแถวนะครับแจมครับคุณไปตรงนู้นเลยครับ
ได้ครับ
ครับผม
ขยายกว่านี้ดิขยายกว่านี้หน่อยโธ่ ประมาณนี้ประมาณนี้ พีพีอยู่นี่เลยพีพีต้องยืนมองไปข้างหน้าโอเคคุณห้ามมองระหว่างนี้นะ ระหว่างนี้ทุกคนจะต้องหันทางนี้ เดี๋ยวหูฟังมาแจกเลยเปิดเพลงยังเปิดเพลงเลยนะเพราะว่าน้องแจมจะรับสารจากผม
มาเลยครับ
ประโยคแรก เราต้องเล่น พร้อมนะไหนเช็คหูก่อนฟิล์ม ไม่ได้ยินไม่ตอบยังไง ไม่ได้ยินข้างในออกข้างในไม่เปิดเพลง
ผมก็ได้ยินเสียงพี่ชัดมาก
เหรอ อ้าวเปิดเพลงก่อนดิในหูฟังอ่ะ เปิดยังอ่ะ ทีมงานครับช่วยเปิดเพลงในหูฟังหน่อย เปิดยังครับ นะไบร์ท
ผมได้ยินเพลงดีแต่ได้ยินพี่ด้วย
ไปเที่ยวทะเลมาเป็นไง
สนุกดีครับ
อะไรเหรอโอมากาเสะ
อร่อยดีเหมือนกัน
สั่งมากินที่บ้านก็ได้นะผ่าน
นี่แฟนคลับไบร์ทหรือเปล่าครับเนี่ย
เฮ้ยสั่งไปกินที่บ้านผ่านแก๊ปก็ได้โธ่เราอะ
เฮ้ยน่าสนใจปกติก็สั่งบ่อยอยู่แล้ว
บางทีก็ไม่ต้องไปส่งก็ได้เขานั่งแก๊ปคาไปเด้อ
แก๊ปไบค์เร็วกว่านะผมว่า
เลยอันตรายเว้ยมาได้ยินไหมฟิล์
ได้ยินครับได้ยิน
ม อ้าวทำไมได้ยินวะ
ไม่พี่ดังกว่าหูผม
อ๋อ เปิดเพิ่มเสียงหน่อยครับเพิ่มเสียงหน่อย
เพิ่มไม่สุดเลยอ่ะ